ทำยังไงจะตื่นเต้นทำไงจะตื่นเต้นใช่ไหมครับก็คุณก็เปลี่ยนลุคคุณบ่อยๆนะครับเปลี่ยนลุคคนบ่อยๆอันนี้ง่ายสุดนะครับเสื้อผ้าเปลี่ยนสไตล์นะครับเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนสีเล็บนะครับเปลี่ยนทรงผมเอ่ออาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนทีสองอาทิตย์เปลี่ยนทีนะครับให้เหมือนเป็นคนใหม่ตลอดเวลากลิ่นน้ำหอมก็เปลี่ยนนะครับสองอาทิตย์ก็เปลี่ยนการแต่งตัวก็เปลี่ยนนะครับแฟชั่นใหม่ๆนะครับเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวไว้ผมบ้างยาวบ้างไปต่อผมบ้างโอ้เยอะแยะเลยนะครับถ้าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับทำไงถึงตื่นเต้นนะครับอันนี้อย่างแรกเลยนะครับคุณก็ไปฟิตเนสมั่งดีนะครับเอ่อไปฟิตเนสนะครับไปปั้นหุ่นนะครับให้คุณให้หุ่นคุณดีนะครับหุ่นคุณดีคุณไปฟิตเนสนะครับคุณถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วให้เทรนเนอร์ตอนตอนที่จับท่า squat นะครับถ่ายลงโซเชียลนะครับเวลาเขามาเขามาส่องเขาก็หึงคุณนะครับไปเรียนเต้นรำนะครับเอ่อคุณมีชีวิตที่ดีไหมนะครับตื่นเต้นนะครับคุณทำตาม passion ของคุณหรือเปล่าเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่ตัวติดกับกับแฟนอย่างเดียวนะครับเสาร์อาทิตย์คุณก็ไปเข้าคอร์สพัฒนาตัวเองนะครับเขาก็ตื่นเต้นแล้วว่าเฮ้ยมึงจะไปเจอคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าชีวิตคุณดีใช่ไหมครับคุณสวยคุณหล่อตลอดเวลาคุณพัฒนาตัวเองตลอดเวลาคุณคุณดีตลอดเวลาคุณพูดเพราะตลอดเวลานะครับมีแต่จ้าจ๋าไม่ใช่มึงกูนะครับไม่ใช่เออเอาเอาโทรศัพท์มาดูซิเนี่ยเออเมื่อเช้าคุยกับใครอะไรคุยกับใครอย่างนี้นะครับไม่มีใครอยากอยู่กับคนแบบนั้นนะครับไม่มีใครอยากอยู่กับนางมารร้ายหรือว่าพ่อมดนะครับไม่มีนะครับมีแต่คนอยากอยู่กับคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขมีความสบายใจนะครับสนุกตื่นเต้นตลอดเวลานะครับเสาร์อาทิตย์ก็หัดเปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับการมีอะไรกันนะครับก็อย่าอย่าท่าเดิมๆตลอดนะครับก็เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนห้องนอนคือคุณจินตนาการเอาเลยนะครับว่าเออคือคือมีอย่างเดียวอย่าน่าเบื่อนะครับอย่าน่าเบื่ออย่าเป็นข้าวมันไก่ทุกวันนะครับคุณก็เป็นเย็นตาโฟบ้างคุณก็เป็นราดหน้าบ้างคุณก็เป็นหูฉลามบ้างนะครับนะครับพัฒนาตัวเองให้ตัวเองนะครับมีเป้าหมายในชีวิตนะครับตัวเองดีขึ้นทุกวันไม่มีใครอยากทิ้งคุณนะครับอยู่กับคุณแล้วสนุกตื่นเต้นได้ลุ้นตลอดนะครับไปเข้าคลาสเต้นรำบ้างนะครับไปไปเข้าคลาสเต้นรำนะครับออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างนะครับพาเขาไปเที่ยวบ้างเสาร์อาทิตย์ก็ไปทะเลบ้างไปภูเขาบ้างนะครับคุณก็อย่าให้มันซ้ำนะครับอย่าให้มันซ้ำเหมือนกับคุณดูละครน่ะคุณดูซีรีส์อ่ะที่คุณว่าคุณคิดว่านะครับ คุณชอบที่สุดในในชีวิตนะครับมีมีเรื่องไหนที่คุณชอบที่ที่สุดในชีวิตครูไม่ครูไม่ได้ดูซีรีส์ครูก็เลยไม่รู้นะครับเอ่อแต่ว่าโอเคครูครูเคยติดแบบว่าสามก๊กอย่างเงี้ยนะครับดูแล้วก็ไม่ได้นอนนะครับแต่ถ้าเกิดสามก๊กนะครับคุณดูรอบที่สิบติดต่อกันนะนะครับคุณดูรอบที่สิบติดต่อกันนะครับมันก็ไม่สนุกแล้วก็ไม่อยากดูแล้วนะครับมันเบื่อนะครับถึงว่าถึงแม้ว่านะครับตอนต้นน่ะคุณจะติดมันขนาดไหนไม่หลับไม่นอนนะครับตื่นเต้นอยากมีมีเวลาก็จะหยิบขึ้นมาดูมีเวลาก็จะหยิบขึ้นมาดูเพราะคุณติดมันนะครับแต่พอคุณดูรอบที่สิบคุณก็ไม่อยากดูแล้วนะครับมันเบื่อนะครับมึงคุณก็ต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นบ้างนะครับจินตนาการนะครับทำไงไม่ให้น่าเบื่อทำไงให้ตื่นเต้นนะครับ
ใครมีคำถามเกี่ยวกับความรักนะครับก็สามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูกดลิงก์นะครับแล้วก็สามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ